คุณผู้ชมมาดูอุทาหรณ์หน่อยที่บ้านใครมีผู้สูงอายุเคี้ยวอาหารอะไรต้องระวังนะคะ อย่างคุณปู่วัย แปดสิบเก้า ปีกำลังกินก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊วจู่ๆติดคอค่ะ ดีนะลูกสาวมาเห็นทัน
เอาหายใหญ่ สำลักอะไรน่ะ เอา เอา เละเละ เละเละ ลุก ลุกลุก ลุก
โอ้เนี่ยนะคะต้องช่วยกันเราดูไปแล้วก็ลุ้นไปด้วยนะขณะที่คุณปู่วัย แปดสิบเก้า ปีคนนี้เนี่ยกำลังนั่งทานผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ซึ่งเส้นใหญ่อะคุณต่วย
ครับ
มันเหนียวเส้นก็ยาวด้วยนะคะกินเข้าไปเนี่ยทั้งเส้นแล้วด้วยความที่คุณปู่อายุเยอะและอาจจะฟันไม่ดีเคี้ยวไม่ละเอียดมันก็เลยเกิดติดคอแล้วไปอุดกั้นที่หลอดลมอะค่ะคุณปู่เนี่ยพยายามจะไอเพื่อให้เส้นก๋วยเตี๋ยวมันออกมาแต่มันไม่ได้ผลน่ะ
อืม
เคราะห์ดีลูกสาวอยู่แถวนั้นพอดีมาเห็นเข้านะคะก็เลยเชื่อละติดคอแน่ๆก็พยายามทุบหลังค่ะเอาเศษอาหารออกมาตะโกนร้องให้คนในบ้านมาช่วยสุดท้ายเอามือล้วงคอค่ะ
ครับ
เอาเศษอาหารออกจากปากได้สำเร็จจนคุณปู่อาการดีขึ้นหลานชายเนี่ยเห็นว่าที่บ้านมีคลิปวงจรปิดไงเอามาโพสต์ดีกว่าจะได้เป็นอุทาหรณ์สำหรับบ้านไหนที่มีผู้สูงอายุนะคะจะได้ระมัดระวังกันมากขึ้นค่ะ
นะฮะ